ปลาเสือตอนะครับ เดิมจะพบในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเป็นส่วนมากนะครับ ก็จะพบตั้งแต่ปากแม่น้ำจนถึง ทางต้นน้ำของเจ้าพระยา ซึ่งรวมถึงบึงบรเพชรด้วย ปลาเสือตอรายใหญ่เป็นปลากินเนื้อที่พบตาม แหล่งน้ำตามธรรมชาติ สถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยปลาเสือตอในบึงบรเพชรเนี่ย คือ ไม่มีรายงานว่าพบเจออย่างเป็นทางการ แม้กระทั่งของชาวประมง ชาวประมงก็ไม่สามารถจะทำการ จับปลาเสือตอในบึงบรเพชรได้ แม้กระทั่งในแม่น้ำลุ่มน้ำเจ้าพระยาทั้งลุ่มน้ำ
ครับในส่วนของศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงจืดนครสวรรค์นะครับในในส่วนนี้ครับศูนย์เองก็ได้ดำเนินการ ศึกษานะครับการเพาะพันธุ์ปลาโดยเริ่มมีการดำเนินการเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับโดยร่วมกับ คุณวรัญญูขุนเจริญรัตน์นะครับตอนนั้นอยู่เป็นผอ.ศูนย์อยู่ที่กำแพงเพชรก็ได้มาดำเนินการเพาะพันธุ์ปลาเสือตอนะครับก็ได้ก็ถึงว่าถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จขั้นแรกคือสามารถ ปลาเสือตอก็สามารถวางไข่ได้นะครับแต่อาจจะมีผล ข้อหนึ่งก็คือว่าตัวผู้เรามีน้อยน้ำเชื้อเราน้อยเราทำให้เกิดครั้งนั้นยังไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรแต่ในศูนย์ของในกรมประมงเองโดยศูนย์ประมงน้ำจืดเนี่ยนะครับก็ยังมีการศึกษา การเพาะพันธุ์ปลาเสือตอ อย่างต่อเนื่องตลอดมานะครับ คือในส่วนของปลาเสือตอเนี่ยถ้าเราทราบกันดีนะครับเป็นปลาที่ต้องการคุณภาพน้ำที่ดีมากๆนะครับในการอยู่อาศัยคือท่านคุณภาพน้ำของบึงบรเพชรเราเสื่อมโทรมหรือมีการใช้ประโยชน์มากเกินไปมีการใช้สารเคมีมากเกินไปในในทุกๆกระบวนการนะครับมันก็จะมีผลกระทบต่อคุณภาพน้ำมีผลกระทบต่อเนื่องมาคือ สภาพแวดล้อมอาหารตรงนี้ไม่เฉพาะปลาเสือตอครับปลาอีกหลายๆชนิดก็มีความเสี่ยงเช่นกันถ้าเกิดคุณภาพน้ำมันเสื่อมโทรมไปอันนี้ต้องฝากพวกเราทุกท่านที่เป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับว่าช่วยกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติบึงบรเพชรของเราให้ยาวนานต่อไปขอบคุณครับ